ณเดชน์คะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะในวงการแต่ว่าไม่ขอบอกเป็นใครแล้วกันนะเขาพูดว่าเขาดูสัมภาษณ์ณเดชน์งานหนึ่งแล้วเขาบอกว่าณเดชน์เปลี่ยนไปเพราะว่าณเดชน์ตอบณเดชน์สั่งสอนคนดูว่าเอออยากให้คนดูอ่ะช่วยเสพค่ะแล้วก็ติดไต่ตองให้ดีก่อนที่จะเสพอะไรนะแล้วเขาพูดบอกว่าเรายังดูเป็นเด็กอยู่เลยแต่ว่าเราแบบเหมือนเปลี่ยนไปเหมือนตอบคำถามได้แบบว่าแรงกว่าเมื่อก่อนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ได้ครับ อ๋อ ไม่รู้สิครับ ถ้าแรงเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยครับผมนะ ถ้าผม อ่า ทำอะไรล่วงเกินไปก็ต้อง อ่า ขอโทษแล้วก็ อ่า ขอให้อภัยผมด้วยแล้วกันครับผม แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่ตอบไปแล้วก็อยากจะ อยากจะแนะนำให้กับ อ่า คนดูนะครับ คน อ่า คนที่เสพข่าวเสพสื่อ อะไรอย่างงี้ ขอให้มีวิจารณญาณในการชม อะไร วิจารณญาณในการฟัง การอ่าน อะไรงี้ด้วยครับผม
เขาเขาเหมือนคอมเมนต์ว่าเออเรายังเด็กแต่ว่าเราเหมือนแบบ
ครับต้องขอโทษด้วยครับผม นะครับถ้าล่วงเกินไปครับผม
เออเรา เรารู้สึกไงบ้างคะที่มีคนคอมเมนต์แบบนี้
ก็ อ่า รู้สึก แย่ เหมือนกันครับ ครับผม
อืมเรา
ครับ
ไงคะ
โอเค
แล้วแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับก็
จริงๆแล้วคนมองว่าเราเปลี่ยนไปแล้วตอบคำถามแรงขึ้นเรารู้สึกไงคะจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนหรือว่ายังไงบ้าง
เอ่อ ไม่รู้สิครับ ผมเองก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่บางครั้งบางทีมันก็ อ่า บางทีอาจจะแบบว่าไม่ สติไม่อยู่กับตัว บางทีอาจจะแบบว่าพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนว่าเกิดเราจะเฮฮาแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ดูเครียดๆเวลาให้
อา
กลัวไหมณเดชน์
สัมภาษณ์
เครียดไหมช่วงนี้ก็เครียดจริง
กลัวไหม
ๆ ครับ <laughs>
เออไม่กลัวไหมในการตอบคำถามต่อไปของเราอะไรเงี้ย
เราต้องคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมการพูดหรือว่าอะไรเงี้ยมันต้องแบบ
อืม
มากขึ้น
ก็ก็คงเหมือนเดิมอะครับ ก็คงตอบอะไรเหมือนเดิมครับ ครับผม ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงครับผม
เหมือนกับว่าเราก็โตขึ้นด้วยใช่ไหมแบบว่าด้วยความ
อืม
จริง ๆแล้ว
ที่
อ่า ผมก็ยัง ยี่สิบ เหมือนเดิมครับ ก็ ก็ยัง ก็ยังเป็นเด็กบ้าง เป็นผู้ใหญ่บ้างใน ในบางโอกาส บางทีเรา เรามาทำงานตรงนี้ต้องแบบว่า ต้อง ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนิดหนึ่งอะครับ จะมาเด็กจะมาขำ ๆ บางทีมันก็นะ อืม ก็ยังมีเยาวชนใครหลายคนที่คอยจะ อ่า จับตามองผมอยู่ อะไรเงี้ย เออ ก็ต้องทำเป็นแบบอย่างน้องเขาด้วย ให้คำแนะนำอะไรดี ๆ ให้กับ เอ่อ คนดูด้วยครับผม
สิ่งที่เราพูดไปบางทีมันก็เหมาะสมบางทีมันก็แบบว่าอาจจะขัดหูให้แบบ
อา ครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยครับ
อืมเนาะใจจริงก็ไม่อยากแบบ พูดอะไรให้มันเป็นเหตุอย่างนี้ใช่ไหม
อา บางที ต้องขอโทษนะ บางทีพูดออกไปอะไรที่ไม่คิดครับผม ขอโทษด้วยครับ
อ่ะอ่ะโอเค
ณเดชน์ค่ะ
ดูดูขอ
ครับผม
ณเดชน์ค่ะ
ฝาก อีกนิดนึงนะ
อีกนิดนึงนะ
เขาบอกว่าณเดชน์เอ่อมีชื่อเสียงแล้วไม่ค่อยพูดภาษาอีสาน
เมื่อก่อน
อ๋อ ไม่ครับผม ถ้าไปตามงานอิเวนต์จะเห็นว่าผมพูดครับ
อ่า
ครับผม ไม่ไม่มีครับ
แล้วก็มี
มีอีกข่าวหนึ่งด้วยบอก
ถามใครก็ได้
ว่าว่าโซ่เด้อ
ว่าที่ขอนแก่นคนที่ขอนแก่นเขาบอกว่าณเดชน์ชื่อต้นจริงหรือเปล่า
เขาเมามาว่าเมื่อก่อน
ชื่อชื่อจริงชื่อว่าชื่อต้น ไม่ใช่ครับผม <giggles>
เออเหมือนกับว่าไม่ใช่เหมือนกับว่ามีเพื่อนเราที่นู่นเขาเรียกเราว่าต้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อน
ที่เราชื่อต้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับครับผม
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะ เป็นฉายาอะไรก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่คือยืนยันออกงานอะไรยังพูดภาษาอีสานอยู่
พูดครับ พูดครับพี่ ใครบอกให้พูดก็พูดครับ วันนั้นไปงานของเมืองไทยประกันชีวิตก็พูดครับผม ไม่ ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่แบบ ไม่ ไม่เคยลืมครับ ทะเบียนบ้านก็ยังเป็นขอนแก่นอยู่ครับ
อืม
มีจีบสาวเป็นภาษาอีสานไหมคะได้ไหม
มี <laughs> ได้ครับพี่ <chuckles>
พูดออกสื่อได้ไหม
ได้ครับ เว้าได้ครับ
อ่า
เว้าได้ คัน เอ
ว่าวได้
ว่าบ่
่
ตลอด
อยบ่ครับ
อคันเฮ็ดหยังบ่ถูกใจก็ขอโทษด้วยครับผมผมก็เป็น
ว่าวบอยปะครับ ว่าวบอยปะครับ
เด็กคนหนึ่งที่ว่าพูดหยังบ่ได้มากครับผม คันพูดไปมากก็สิว่า เอ่อ แก่แดดก้าวร้าวจั่งซี้ครับผม ต้องขออภัยด้วยครับผม
แล้วจังซี่เว้าบ่อยบ่ครับภาษาอีสาน
ว่าวบอยปะครับว่าวบอยปะ
เว้าบ่อยครับผมคัน
ว่าวบอย
คันมีผู้อื่นเว้านำก็เว้า
ให้เรางานก็